โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับครั้งละ สามสิบ บาทนะครับทำง่ายๆภายใน สี่ นาทีเนาะก็วันนี้จัดไปอีก สามสิบเอ็ด บาทนะครับก็เป็นแอปหาเงินมาใหม่นะครับเล่นฟรีทำฟรีนะครับแล้วก็สามารถถอนได้จริงๆเนาะ แอปนี้นะครับก็เป็นแอปมาใหม่นะสำหรับใครที่ อยากจะเล่นนะก็จะเป็นการที่เรากดเล่นเกมนะครับแล้วก็ปล่อยในส่วนของผลไม้ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งการเล่นการทำงานหลักๆมีประมาณนี้ก็คือเล่นสะสมแต้มไปเรื่อยๆเนาะ ใครที่อยากจะเล่นสามารถดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิ้งค์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เรากดรับเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกดไปนะครับก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปไปให้เรียบร้อยเนาะติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถลงทะเบียนให้เรียบร้อยได้เนาะส่วนใครที่ยังไม่ทำการใส่รหัสเชิญสามารถเอารหัสที่อยู่ใต้คลิปนะครับไปใส่ได้ก็จะได้รับเหรียญเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการเล่นเกมได้เลยนะครับโดยกดปุ่มเล่นเกมด้านล่างเนาะ กดไปนะครับแล้วเราก็ปล่อยผลไม้ประมาณนี้เนาะจะสังเกตได้ว่าการปล่อยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะได้รับในสองเหรียญมาด้วยเนาะ เนี่ยตรงมุมบนขวานะก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ การเล่นการทำงานก็คือกดรัวๆได้เลยนะครับเราสามารถดูลูกที่มันจะออกมาได้นะก็คือผลไม้ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะเราสามารถ ค่อยๆปล่อยก็ได้นะหรือไม่ต้องรีบปล่อยก็ได้นะเพราะว่าหากเราเล่นเร็วเกินไปเนี่ยมันก็ จะ จะจะมีเส้นสีแดงนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ นี่เล่นเสร็จก็ใครอยากได้โบนัสเพิ่มครับก็ดูโฆษณาเนาะ การเล่นก็ประมาณนี้นะครับก็กดปล่อยรัวๆได้นะครับ เราก็ดูนะว่าผลไม้อันไหนจะออกมานะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับยิ่งคะแนนสูงนะเราก็ จะมีโอกาสที่จะ ได้รับในสองเหรียญเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าปล่อยเกินเส้นสีแดงก็คือเรียบร้อยเนาะเราสามารถกดฟื้นชีวิตก็ได้นะครับแต่ต้องดูโฆษณาเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาทำได้นะครับในส่วนของธนบัตรเขียวนะครับสามารถถอนได้หากเราทำภารกิจครบเนาะซึ่งภารกิจตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนการชวนเพื่อนนั่นแหละนะครับส่วนเหรียญที่เราเล่นจากการเล่นเกมนะครับเนี่ยสามารถรับได้เนาะก็คือกดรับนะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็สามารถรับได้อีก ห้าพัน เหรียญแบบอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงวงล้อสามารถมาหมุนได้นะครับใช้ ห้าหมื่น เหรียญในสองการหมุนหนึ่งครั้งเนาะก็จะมีรางวัลนะประมาณนี้ นี่ก็การทำงานหลักๆมีประมาณนี้ครับกก็คือการเล่นเช็คอินรายวันเนาะตัวนี้สามารถมาเช็คอินได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็กดรับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นภารกิจรายวันเนาะที่เราจะได้รับหัวใจนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ การทำงานหลักๆเนาะเนี่ยก็จะมีหากเราทำครบนะก็จะได้รับ ธนบัตรเขียวประมาณนี้เลยนะครับธนบัตรเขียวสามารถถอนได้ไหมถอนได้นะครับ แต่ต้องชวนเพื่อนเท่านั้นเนาะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ การถอนนะเดี๋ยววันนี้จะถอนยอดสามสิบเอ็ดบาทให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันถอนได้หรือเปล่านี่กดถอนไปปุ๊บนะครับสำเร็จแล้วเงินจะเข้าภายใน สิบ นาทีนะครับไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะประมาณนี้ ส่วนธนบัตรเขียวตัวนี้ก็ทำให้สำเร็จให้ผ่านนะครับโดยการชวนเพื่อนเนาะ อ่าแล้วก็ได้รับหัวใจนะครับ ตัวนี้ก็ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนาะตัวนี้ก็ลองศึกษากันดูได้นะครับส่วนตัวแอดก็ เล่นมา นานเหมือนกันนะครับในส่วนของตั้งแต่แอปเปิดเลยเนาะก็ยังเล่นได้ถอนได้ปกตินะครับในส่วนธนบัตรเขียวสามารถถอนได้ก็จริง แต่ว่าต้องชวนเพื่อนนะครับแล้วก็ทำภารกิจทุกวันเนาะประมาณนี้นะครับ ในส่วนการทำงานหลักๆมีประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet นะครับง่ายๆ ภายในแค่ สี่ นาทีนะตัวนี้ก็พิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ฝากเริ่มไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน